มาผ่าหมากทุเรียนพี่น้องครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้ ปกติแล้ว ปกติแล้วหัน ปกติแล้วบ่ค่อยได้กินดอกหมากอันนี้ เอ๊ะ อุ้ย ระวังนะพี่น้องเวลาผ่าระวังพวกนี้ เป็นน้ำน้ำเลยสิปักมือเออ ว่าเอาเกลือห้องนี่โอ้โหเอาส่งห้องบ่พิษ อืม เราผ่ากับสิเนาะ ปลาที่หนึ่งเลยนี่ อืมตัวนี้หมอนทองแท้ตัวนี้ นี่ อืม แบบสิบอก บ่ได้เคยเป็นบ่ได้เคยได้เคยป่าเคยผ่าเนี่ยเอานะ ว้าว มันสิบ่ผ่านี่ ใส่จานใส่จานจานอยู่นี่ อืม เป็นบ่บาดเลย อ๋อทุ น้อง เออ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  เว้ย แหมผู้ห่าวอยู่นี่บ่ อืม ผู้ใหญ่ได้เลย ผู้ใหญ่เธอ บางมาแต่มือนั่นแหละยังพลังแก้ก็มาแก้มือนี่ แก้มือนี่แหละ เอ้า อืม ที่ใดยังพูเออนะ อืม อืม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  กินหยากินสาโอ้ย มาเด้อ กินหมักทุเรียน ผู้ใดสิมากินมาเด้อมาเด้อ เออเออนะ ว้าว น้ำปักพี่น้อง นี่ ตัวที่สองพี่น้อง เบิ่ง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 มาเบิ่งพร้อมกัน โอ้ยโอ้โอ้ยดูดิอ่าทุ โอ้ย ตัวที่สอง สองพี่น้องนี่ยังอีกยังอีกสองข้างนี่นี่เริ่มตัวนี้คือตัวนี้ ผ่า ไปเบิ่ง น่ะเป็นว่าสิถึง บ่ขาคายอันนี้ ได้อยู่บ่นี่ นี่นี่นี่ นี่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  นี่ ว้าวอุ้ยเกือบถึงใน นี่พี่น้องสองงิม มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่าสิใหญ่บ่ตัวนี้ นี่ ผ่าตัวนี้มันก่อน ได้ผ่าเป็นกันดิ ได้ผ่าบ่เป็นกันดิ ค่อยๆด้วยพี่น้องเดี๋ยวมีอีกถึงมือ มันยังหรอกมีอีกถึงมือ อุ้ยถึงได้แล้วถึงได้แล้วถึงได้แล้ว ขึ้นมา มีดแล้วถึงมือกันมัน นี่ แน่มาเบิ่งตัวที่สามสิเป็นจะได้ไว้บ่ได้ อุ้ย ก็มีถึกขาทุกคน น่ะ มาเบิ่งความพร้อมกันบัดนี้ หนึ่งสองสาม จ้าเอ๋โห ว้าโถ มาเด้อมาเด้อมาดิอืม ตัวที่สามโอ้ใหญ่คือกันได้นี่ ตัวเรียนอ่ะ ปกติแล้วกินแต่หมักบกอยู่บ้าน อืม แต่หมักบกมาข้อเนาะ อืม อืม ตัวที่สี่พี่น้อง ตัวที่หาหันพาไปแล้วมันบ่สุกก็แล้วไว้ทุ่งหอยป้ามัน อืมตัวที่ห้ามัน ตัวที่สี่ก็บอกผิด เนาะ อืม อืม นะ นี่บ่บัด แหม ที่สี่มา อุ้ยตัวนี้ให้ขาดผู้ใหญ่ทุกคน แหม หัวใหม่เลย โอ้ อ๋อโธ่ สำกับแขน มามาลุ้นกันมัน อ่า อืม อีกหัวมัน นี่ตัวมันสุกละใหญ่ได้ตัวนี้ครับ ในหาผู้ทุกคน ตัวใหญ่นี่ตัวมันบสุกเอาพาพาก่อนนะ เริ่มสุกแล้ว มามามานี่กินน้ำกันโหลด อืม เฮ้รูดออกสัตว์ก็แล้ว รูดสามเด้อบาดนี้ โอเคพี่น้อง มามากินน้ำกันมัน ซีมก่อน อืม แซ่บ อืม นี่เหมือนเสียงคนอืม อืมแซ่บ โอ้ย มันชุกแต่เฮิงแล้วอันนี้โอ้ อืม